มาร้านไก่ทอง ออริจินอลนี่หน้าตาก็แบบนี้นะ นี่มาเลี้ยงกันเต็มห้องเลยนะ ก็ก่อนอื่นเขาจะให้ซองแบบนี้ก็คือแบบนี้แหละเมื่อกี้เราเปิดมาแล้วนี่ นี่ทีนี้ก็เขียนมาว่าเฮ้ย อะไรที่ช้านะ เรามาเปิดดูอ่านกัน นี่ นี่นะก็ นี่เขียน ก้าวสู่ปีที่ 26 แล้วเห็นไหม โอ้ เห็นไหม เขาก็จะมีรายการที่ช้านะเสิร์ฟไอซ์พวกอะไรไม่ได้ช้า ปลากับไอซ์นะ เรามาดูว่าเฮ้ยแล้วก็อะไรน่าอร่อย มาล็อตนี้รู้สึกจะอดกินบางอย่างเพราะไม่ทันของหมดละนะ นี่ original ไก่ทองนี่ เราก็จะมีอะไรบ้าง signature นี่ signature กระทงไก่ทอง signature เนี่ยของเขาจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ อ่ะแล้วก็ ไส้กรอกบางอันก็เอา off stock ไปละเกี๊ยวฮ่องกง ออเดิร์ฟเอา off stock ไปละ สลัดซีฟู้ด นกพิราบฮ่องกงอู้มีด้วยนกพิราบฮ่องกง นกพิราบนำเข้าเนี่ยเนาะ มานี่แล้วก็บะจ่างไก่นี่ ข้าวเหนียวเคี่ยวงูนี่นะ ราดหน้าฮ่องกงนี่เห็นไหมเนี่ยอันนี้นะอร่อย แล้วนิมทันเมื่อกี้เราก็สั่งไปนี่เรียบร้อยแล้วจำได้สั่งนี้แล้วนี่ แล้วก็เขาหยกนี่อร่อย หมูผัดนำเข้าฮ่องกงเห็นไหมอบชาเนี่ยนะ นี่เลย signature เนาะ น่องไก่ เข้าไปสี่ หมูทอดฮ่องกง หมดแล้วนะ แล้วก็ นี่ก็คือ เนื้อออสเตรเลียผัดพริกไทยดำสูตรซิดนีย์นี่ซิดนีย์เลย แล้วก็ของที่วันนี้อดกินก็คือ ตับหมูทอดกระเทียมพริกไทย สูตรฟัวกราวฝรั่งเศสเนี่ยหมดละเพราะว่าอะไรที่มันหายากเพราะว่ามัน1 ใน 100หมู ตับหมูทอดหมดครับอดสั่งต้องมาล่วงหน้านิดนึง หมดไม่เหลืออะไรตับหมูคอลลาเจนตับหมูพริกไทยดำสูตรซิดนีย์เนี่ยคณะฮ่องกงอันนี้พวกนี้สั่งนะ นี่ตับห่านเนี่ยหมดแล้วฟัวกราวเห็นไหม นี่แล้วก็หมูทอดตับไก่ทอดหมูทอดกระเทียม นี่แกงหมูหมูป่าหมูชาบุนี่ พะแนงเนื้อสันนอกนี่ไหมพะแนงเนื้อติดมันนี่จะมีอยู่นี่นะเขียวหวานพริกหมูดำ ผัดวุ้นเส้นส้มตำซุปเปอร์ด้วยโอ้โห กับเศรษฐีด้วยนะ หน้าตาเนี่ยพราวกุ้งกุ้งวันนี้เราสั่งกุ้งเยอะนะพราวกุ้ง ก็นี่ กุ้งแม่น้ำห่อหมกโอ้ต้มยำกุ้งนะ นี่ กุ้งแม่น้ำอบวุ้นเส้น กุ้งซีอิ๊วที่สั่งกุ้งฮ่องกงวันนี้เราสั่งนี้มาลองแล้ว นะแล้วก็ปลาโอ้ปลาเก๋าเตยหนึ่งนี่ใหญ่มากนะ ปลาสดนะเมื่อกี้เขาบอกแล้วปลาสดนะ ปลาเก๋าเตยหนึ่งบวยนี่ปลาไหม ดูปลาเห็นไหมนู่นมาแล้วหนึ่งอย่างเห็นไหมนั่นมาแล้วเห็นไหมหนึ่งอย่าง นี่เห็นไหมนี่ปลาฮันโม นี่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 อะไรเรียบร้อยกระเพาะปลามาละ packing ไว้นี่ ปลาหมึกไข่แล้วก็นี่ เป่าฮื้อนี่เป่าฮื้อนี่เป่าฮื้อแล้วก็พวกเป่าฮื้อเส้นเนี่ยผัดคะน้าฮ่องกงเป่าฮื้อญี่ปุ่น ผัดเสฉวนเป็ดบางอย่างหมดนะ เมนูนี่อลังการจริงนะ สำคัญนี่วันนี้ให้ดูไก่ มาแล้วหนึ่งอย่าง
Signature อันนี้ signature
signature เนาะ